สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่นายมาแชร์ วันนี้แม่นายจะมาแชร์สูตรผิวใสผิว glow ด้วยนีเวียครีมนะคะ และสูตรนี้นะคะจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาได้ดีมากๆเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ สูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นครีมนีเวียนะคะสำหรับครีมนีเวียตลับสีน้ำเงินนี้นะคะเขาจะมีความแบบเข้มข้นค่อนข้างสูงนะคะ เนื้อครีมเขาจะมีความแบบเหนียวและหนืดมากๆ และและหลายๆคนที่เคยลองใช้ก็จะบอกว่าตัวเนื้อครีมของเขาอะค่ะเขามีความแบบหนืดเวลาทาก็จะทายากนะคะ วันนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำครีมให้ทาง่ายขึ้น และผิวเราก็จะใสเนียนนุ่มและต่อต้านริ้วรอยได้ดีมากๆเลยค่ะวิธีทำนะคะ เราจะใช้เป็นครีมนีเวียตลับสีน้ำเงินนี้นะคะ ประมาณสักสองช้อนชานะคะ ประมาณนี้ค่ะ อีกช้อนหนึ่งนะคะเขาจะครีมของเขานะคะ เขาจะมีความข้นและหนืดประมาณนี้เลยนะคะ เราจะใช้เป็นครีมนีเวียตลับสีน้ำเงินประมาณสักสองช้อนชาพูนๆก็จะได้เยอะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นวิตามินอีบำรุงผิวนะคะสำหรับตัววิตามินอีบำรุงผิวนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลดความแห้งกร้านของผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น รอยตีนกาต่างๆนะคะสำหรับใครที่มีผิวเหี่ยวย่น หรือว่ามีผิวแก่ก่อนวัย แนะนำลองทำสูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นวิตามินอีประมาณสักสองแคปซูลนะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะทำให้ตัวเนื้อครีมนะคะ เขาทาง่ายเกลี่ยง่ายขึ้น และจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยค่ะ ค่อยๆบิดลงนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็บีบลงไปได้เลย นะคะ ถ้าเราบีบวิตามินอีลงไปแล้วนะคะ ตัววิตามินอีนะคะ เขาจะเป็นเหมือนน้ำมันผิวนะคะ ค่อยๆคนนะคะ อ่า คนให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเนื้อครีมนะคะ เขาจะไม่ค่อยหนืดนะคะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะคะ หลังจากทาค่ะ เขาจะมีความแบบเกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเราแห้งกร้านด้วยค่ะ จะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเงาขึ้นทันทีเลยนะคะกับครีมสูตรนี้นะคะ สามารถเก็บใส่ในกระปุกไว้ได้นะคะ เก็บไว้ได้ประมาณสักสิบวันค่ะ โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆทำนะคะ หมดค่อยทำใหม่ อย่าทำทีละเยอะๆนะคะ สำหรับวิธีการใช้สามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นได้เลยค่ะ ก่อนนอนสามารถทาหนาๆไว้ได้เลยนะคะ จะช่วยทำให้เก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และทำให้ผิวเราเนียนนุ่มตื่นเช้าขึ้นมาผิวจะเนียนเด้งเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทาครีมอื่นๆลงไปก่อนได้เลยนะคะ นำตัวเนื้อครีมนี้นะคะ มาทาที่ผิวเราได้เลยค่ะ สังเกตว่าสังเกตว่าตัวเนื้อครีมนะคะ เขาจะมีความแบบเกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อครีมอะค่ะ เขาจะมีความแบบบางเบาขึ้นค่ะ นี่นะคะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวเนื้อครีมสูตรนี้นะคะ ทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอนะคะ และทาหลังตัวเราทาครีมอื่นๆนะคะ เขาจะช่วยทำให้ล็อกความชุ่มชื้นของเนื้อครีมต่างๆได้ด้วยนะคะ สำหรับครีมนีเวียตลับสีน้ำเงินนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป เซเว่น บิ๊กซี โลตัส หรือว่าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ทั้ง Shopee และ Lazada ได้เลยค่ะ สำหรับวิตามินอีทาผิวเข้มข้นสูตรนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook แม่นายมาแชร์ หรือว่า LINE แอดใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ สามารถทักถามเข้าไปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ